We are going on 迷いなんか全部捨てて君の描く未来へかけてゆけ。 We are going on 手と手握り合えば湧き上がる輝きと一緒に乗り越えてゆこうハードな道だって傷ついても立ち上がろう。夢を叶えるのは自分自身だから走れ挑めつかめ力強く。 We are going on 広がる緑の大地君の笑顔未来まで飛ばそう。 We are going on 心一つになれば湧き上がる輝き永遠に。
Don Doh ก๊วนจิ๋วยอดอัจฉริยะ
พัตเตอร์คนต่อไปรีบเข้ามาเร็วหน่อยสิ
เฮ้ยรอก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะทำโฮมรันให้ดูและจะทำแต้มกลับมานำซะเลย
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเฟ้ย
หิวข้าวจังเลย
เอาแต่พูดหิวอย่างเดียวตั้งแต่ตะกี้แล้วนะ
การฝึกซ้อมวันนี้เหนื่อยจังเลยนะ เราได้สวยมากเลย
เฮ้ย นี่เขาตั้งใจจะเล็งมาที่นี่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
เป็นไรหรือเปล่าอ่ะยุกะ
ไม่เป็นไรหรอก
ตอนเสนอตอนความฝันของ Don Doh
รู้สึกว่าความเร็วบอลมันจะลดลงนะยุกะจะเลิกไหมล่ะ
ยังหรอกยังหรอก
โอ้โห ไปไกลเลยนะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว แย่แล้วสิ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนั่นสวยแล้ว
จะทำไงดีล่ะ Don Doh นี่เป็นต้นไม้สำคัญของครูใหญ่ซะด้วยสิ
ในสถานการณ์แบบนี้วิธีที่ทำได้ก็คือ
วิธีที่ทำได้คือ
ก็ทำให้หลักฐานหายไปไง
มากันอยู่
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับครูใหญ่
ไม่เป็นไรหรอกถ้าพูดขอโทษกันตรงๆแบบนี้อาจารย์ก็ไม่โกรธหรอกว่าแต่ว่าเธอตีมาจากตรงนั้นใช่เปล่า โอ้ตีเก่งนี่นะถ้าเป็นกอล์ฟแล้วก็แบบนี้นะเขาเรียกกันว่า super drive shot นะนะชัว
กอล์ฟเหรอครับกอล์ฟที่แค่ตีลูกที่หยุดอยู่แล้วก็เป็นกีฬาสำหรับคนแก่นะใช่ไหมครับ
โอ้ยพูดแบบนี้ได้ยังไงกัน นายโดคิดว่าจะตีลูกที่วางอยู่ที่พื้นนั้นได้เปล่า
ได้อยู่แล้ว คอยดูให้ดีแล้วกัน
วืด ฮ่าฮ่าฮ่า ภาษากอล์ฟก็เรียกว่าตีวืด
อีกครั้งหนึ่ง
วืดเป็นครั้งที่สอง
โอ้ ทำไมกันน่ะ
ฮ่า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 เลขหน่อยเดี๋ยวจะแสดงพลังของคนแก่ให้ดูนี่ไทเกอร์
โอ้
ว้าว
โอ้โห โอ้ยลอยไปแล้ว
เอ้ย อุ้ยดูเหมือนง่ายจังเลยอ่ะ
เนี่ยก็ตีประมาณเนี้ยน้องเอ้ย
เจ็บใจนัก ดูให้ดีละกันจะตีให้ไกลกว่าตอนนี้2 เท่าเลย
วืด
ไป อีกทีสิมา
เป็นยังไงอ่ะดูถูกกันไม่ได้เลยใช่เปล่า
ฮะ อ๋อใช่ใช่
ฮะ
ค่ะ
ใช่
กอล์ฟเป็นกีฬาที่นักกอล์ฟมืออาชีพที่ชนะจะได้รับเงินรางวัลถึงหลายสิบล้านเยนชินะ
ช่วยสินะ หลายสิบล้านเยนเหรอโอ๊ย ไม่เหมือนกับเบสบอลความรู้สึกที่รู้สึกได้ที่มือ เงียบสงบรู้สึกดี ทั้งอย่างนั้นแต่ก็ลอยไปได้ไกลขนาดนี้เชียว
Dan Doh เป็นอะไรไปเหรอ
อยากจะจ้างฟอร์มที่เล่นได้เมื่อกี้นี่ก่อนจะลืมอ่ะ เฮ้ย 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 ทำได้แล้วรางวัลชนะเลิศถ้ามีเงินรางวัลแล้วก็
Dan Doh
แม่ครับ
Dan Doh จ้ะ
แม่ครับ แม่ครับแม่ครับแม่ครับ แม่ครับ แม่ครับ
เอ๊ะ จะเลิกเล่นเบสบอลไปเป็นนักกอล์ฟเหรอ นี่ เรื่องแบบนั้นน่ะ
หืม
ถ้าไม่มี Dan Doh เล่นเบสบอลมันก็ไม่หนุกอ่ะสิ
พูดจริงเหรอเนี่ย Dan Doh ฮะ
ลูกผู้ชายพูดคำไหนคำนั้น แล้วก็รู้แล้วว่าสามารถตีลูกได้ไกลอย่างนั้น แล้วก็ความรู้สึกแบบนั้นอีกอย่างถ้าชนะหนึ่งครั้ง
อุ้ย
ก็ยังได้เงินตั้งหลายสิบล้านเยนด้วยถ้าอย่างนั้นแม่ก็จะกลับมาได้
เฮ้ย แม่เหรอ
Dan Doh น่ะจำหน้าคุณแม่ไม่ได้หรอก คุณแม่มีปัญหาเรื่องเงิน ก็เลยออกจากบ้านไปที่ไหนก็ไม่รู้
<laughs> ก่อนอื่นไปเรียนเรื่องการสวิงจากครูใหญ่ดีกว่า
การแข่งขันในวันสุดท้ายของสุดท้ายนะครับชินโจจากประเทศญี่ปุ่นจะสามารถรักษาตำแหน่งที่1ไว้ได้หรือไม่ อันดับที่2คือจิมมี่แม็กเกเรนะครับขณะนี้ยังไม่ทราบว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับท่านผู้ชมครับ
เนอะ
โอ้ nice shot ครับตีได้สวยงามมากทีเดียวนะครับ
โอ้ยตีเหมือนกับตอนที่ครูใหญ่ตีเลยอะดูเหมือนจะไม่ค่อยออกแรงเท่าไหร่แฮะ
tee shot ของชินโจอยู่ประมาณกลางแฟร์เวย์นะครับ
เขาใช้เวทมนต์อะไรกันน่ะ เก่งจังเลย
แย่แล้วนะครับช็อตที่2ของชินโจอยู่ใน rough นะครับส่วนของจิมมี่แม็กเกอร์นั้นตกอยู่บนกรีนนะครับตอนนี้จึงยังไม่ทราบว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ การแข่งขันวันสุดท้ายอากาศปลอดโปร่งดีนะครับ ดูท่าทางชินโจจะรักษาตำแหน่งนี้ไว้ได้ยากซะแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ จิมมี่แม็กเกเรรู้สึกผ่อนคลายนะครับและดูท่าทางใจเย็นมากขึ้น มาดูนะครับว่าชินโจจะตีลูก approach ยังไงนะครับออกจาก rough ครับ
ฮะ
ลูกกอล์ฟหล่นอยู่บนลายแล้วนะครับตอนนี้กำลังวิ่งตรงเข้าไปแล้วนะครับ จะลงหลุมหรือเปล่าจะลงหลุมหรือเปล่า
จะลงเหรอ
ลงหลุมไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับสำเร็จแล้วนะครับการแข่งขันอเมริกันทัวร์ครั้งที่ 5 ชินโจมิกิยาทัตสึสามารถทำคะแนนยอดเยี่ยมและเป็นแชมป์ครั้งแรกของชินโจได้ครับ
เนี่ยเหรอ นี่คือนักกอล์ฟมืออาชีพเหรอ
โอ้ยหยุดหยุดคอจะหลุดแล้วเฮ้ยเฮ้ย
อะ
ชัยชนะครั้งนี้ไม่ว่าจะดูกี่ครั้งก็รู้สึกประทับใจเนอะแชมป์คนที่อายุน้อยเมื่อกี้เนี่ยเมื่อก่อนเป็นนักเรียนของโรงเรียนเราด้วยนะ
เย้
ไม่ต้องตกใจจนหน้าทุเรศแบบนั้นหรอกหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ถอนตัวจากวงการแล้วก็เลิกเล่นไปหุ้ยมันน่าเสียดายจริงๆพระเพย
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ คุณครูใหญ่ครับ
อุบัติเหตุไงแต่หากตอนนั้นยังไม่เลิกเล่นเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพและยังคงเล่นกอล์ฟอยู่แล้วก็ตอนนี้ชินโจยังได้เป็นแชมป์กอล์ฟระดับโลกไปแล้วนะ
อุบัติเหตุเหรอครับ
วับนี่ฮ่าฮ่าถ้าหากตอนนี้ยังหนุ่มอยู่สักหน่อยแล้วก็เขาจะเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพได้เหมือนกันแล้วนะฉันเนี่ย
จริงๆแล้วว่าผมก็อยากจะเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพเหมือนกันนะครับ
โอ้แกน่ะเหรอ
<laughs>
คุณครูใหญ่คะแล้วทำไมถึงต้องเป็นต้นซารุซูเบริด้วยล่ะคะ
ถ้าสามารถมีไม้กอล์ฟที่ทำมาจากต้นซารุซูเบริได้แล้วก็คงจะเยี่ยมไปเลยล่ะจะบอกให้
ก็ครูใหญ่พูดว่าอย่างนั้นน่ะ
แต่ว่าต้นไม้อย่างเงี้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ อยู่ที่ไหนเหรอ
ถ้าเป็นต้นนี้แล้วก็ ฉันรู้จักนะ
จริงเหรอ แล้วอยู่ที่ไหนอะ
อ๋อน่าจะอยู่ที่ถนนนั้นนะ
เนี่ยเหรอช่างสังเกตจังเลยนะยูกะ
ก็เพราะว่าเดินไปกลับที่ถนนนี้มาตั้ง5 ปีแล้วนี่นาว่าแต่ว่าจะทำจริงๆเหรอ Dan Doh
แน่นอนอยู่แล้ว
Dan Doh
เฮ้ยรอก่อนสิ
เฮ้ยไม่รอแล้วนะไม่ชอบเอาแต่รอหรอกนะ เอาล่ะตกลงจะเอากิ่งนั้นล่ะ ถ้าได้กิ่งต้นไม้นี้ไปเราก็จะเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพได้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเกือบจะตกซะแล้วสิ อุ้ย นั่นมันตัวอะไรน่ะ
Dan Doh
เป็นไรมา
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกนะ
ฮะ นักเรียนที่โรงเรียนคุโรคาวะเหรอเนี่ยโรงเรียนมัธยมของเราเองนะ
ฮะ
อุ๊ย ขอโทษครับขอโทษครับ
งั้นเอาไปสักกิ่งหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกนะ เอาสิเอาไปเลย
ไม่กี่ปีที่แล้วนี่ที่การแข่งขันกอล์ฟ คนที่ชนะเลิศผมได้ดูจากวิดีโอของครูใหญ่ผมรู้สึกประทับใจมากแบบนี้แหละ จริงๆแล้วผมอยากจะเล่นกอล์ฟถึงมาเอาต้นซารุซูเบรินี่ขอร้องนะครับช่วยสอนกอล์ฟให้ผมด้วย
ถ้า Dan Doh จะเล่นกอล์ฟหนูก็จะเล่นด้วยค่ะ
ผมด้วยครับ
ขอร้องละค่ะ
ขอร้องแล้วครับ
ผมอยากจะเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพช่วยสอนกอล์ฟช่วยสอนกอล์ฟ ช่วยสอนกอล์ฟให้ด้วยครับ
ไอ้เย้ เรานี่เก่งไม่ใช่เล่นเลยฮะ
โกหกนะ
เอาละตา Dan Doh แล้วนะ ฮะ
พวกแกนี่เองเหรอ คนที่ได้นักกอล์ฟมืออาชีพมาช่วยสอนกอล์ฟให้น่ะ
แย่แล้วเจ้าเนี่ยเป็นนักกอล์ฟรุ่นจูเนียร์ที่ชื่อว่าโยโกตะเคนโกะ
คิดจะเป็นใครที่ไหนพอเห็นแบบนี้แล้วเหมือนพวกเด็กๆเล่นกันมากกว่า
โยกะ
เฮ้ย Dan Doh
แกกล้าหาญดีนะ รู้สึกถูกใจข้างั้นเดี๋ยวข้าจะสอนกอล์ฟให้แกเอง
นี่หยุดนะ
เนอะ
โค้ชนะ พวกเรามีแล้ว
โค้ชเหรอ คนที่กลายเป็นพวกมืออาชีพขยะนั่นแหละเหรอ
ขยะเหรอ
ก็เหมาะสมกับพวกแกดีแล้วนี่
เดี๋ยวนะ อย่ามาพูดบ้าๆอย่างนี้นะเฮ้ย
จะเฮ้ยเฮ้ย
เซเลย
อาจารย์นะไม่ได้เป็นขยะนะ
เฮ้ย พวกแกยังไม่เคยออกรอบเลยสินะถ้าอย่างนั้น ถ้าตีถึง9หลุมจะมีปัญญาทำได้ถึง80แต้มหรือเปล่า
อาจารย์บอกว่าถ้ามีเวลาสัก3 เดือนแล้วก็ไปถึงครึ่งสนามแค่50แต้มก็ทำได้แล้ว
เจ็บใจนัก เราฝึกซ้อมมาตั้ง8 เดือนไว้ทำได้50แต้ม น่าสนใจดีนี่ ถ้าพูดถึงขนาดนั้นแล้วก็จะมาแข่งกันไหมล่ะ
แข่งขันเหรอ
อีก2 วันที่จะมีการแข่งขันคุมาโมโตะจูเนียร์ แกก็มาสมัครด้วยกันแล้วกัน ไปเถอะ
สำหรับคนอย่างแกน่ะ การแข่งครั้งนี้ฉันขอรับคำท้า
เข้าใจแล้วนะ ไปสัญญากับเขาแล้วสินะเนี่ย
ผมไปสัญญาอย่างนี้โดยที่ผมไม่ได้มาขออนุญาตอาจารย์ก่อนไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นนักเรียน อาจารย์จะไม่สอนกอล์ฟให้ผมหรือเปล่าล่ะครับ เพราะว่าพวกนั้นนะเขามาว่าอาจารย์ก่อนผมก็เลยยอมไม่ได้ จึงรับคำท้าไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเลยล่ะครับ สองคนเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยผมขอรับผิดคนเดียวครับ อาจารย์ครับ ผมคนเดียวเท่านั้นที่ไม่สมควรจะเป็นนักเรียน
ได้โปรดเถอะค่ะอาจารย์คะตั้งแต่แรกพวกเรามาเล่นกอล์ฟก็เพราะว่าตาม Dan Doh มาเล่นด้วยกันนะคะ
ใช่แล้วครับคนที่ไม่สมควรจะเป็นนักเรียนก็คือพวกเราสองคนมากกว่าครับ
ถ้างั้นการแข่งขันจะมีเมื่อไหร่
เขาบอกว่าอีก2 อาทิตย์ให้หลังที่การแข่งขันคุมาโมโตะจูเนียร์นะคะ
อีก2 อาทิตย์อย่างนั้นเหรอ ยังพอจะมีเวลา entry นะ
Entry เหรอครับ
entry ก็คือการสมัครเข้าแข่งขันที่คุมาโมโตะจูเนียร์ยังไงล่ะ
ไปแข่งได้งั้นเหรอครับยังเป็นนักเรียนต่อไปได้ใช่ไหมล่ะครับอาจารย์ครับ
ถ้ามีคนท้าเราเราก็ต้องรับคำท้าถึงแม้จะเร็วไปหน่อย
อ๋อ
แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้ได้รู้ว่าตัวเองมีฝีมือแค่ไหน เพราะฉะนั้นตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงวันแข่งจะต้องฝึกซ้อมให้หนัก
ครับ
ใกล้จะถึงการแข่งขันคุมาโมโตะจูเนียร์แล้วนะ เวลาเหลือน้อยเต็มทีเหวี่ยงไม้แต่ละครั้งขอให้ทุกคนตั้งใจ
ครับ
Dan Doh ผ่อนไหล่ลงหน่อยแล้วก็ยิ้มเข้าไว้ด้วย
ครับ
ชินโจคุง
โอเนอร์ขอบคุณที่ช่วยดูแลนะครับ
ดูเหมือนฝีมือจะพัฒนาขึ้นมากเลยนะ
ครับก็เพราะว่าได้โอเนอร์ช่วยการแข่งขันก็กำลังใกล้เข้ามาครับ
การแข่งขันคุมาโมโตะจูเนียร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ยืนคุยกันมันไม่ค่อยดีมานั่งทางนี้กันดีกว่านะ
สวัสดีครับ
คนนี้คือเด็กที่เป็นตัวแทนประเทศญี่ปุ่นในระดับ World Junior ชื่อฮาสมะริวจิ ในบรรดานักเรียนระดับประถม เขาเป็นเด็กที่น่ากลัวมากเลยทีเดียวล่ะนะ เป็นเด็กที่อุตส่าห์เดินทางมาจากโตเกียว เพื่อหาที่เล่นกอล์ฟที่มีสภาพแวดล้อมดีๆ ถึงคุมาโมโตะเชียวนะ
เสียงดังมากเลย
มันไปถึงตะข่ายฝั่งโน้นแน่
มีคนเก่งขนาดนี้ด้วยเหรอเนี่ย
Dan Doh
ฉันจะไปดูหน่อยว่าเขาเป็นคนแบบไหนกันนะ อุ้ย โอ้ ตีสุดยอดเลย ผมชื่ออาโอบาทาดามิจิครับ นั่นเป็น driver ใช่ไหมครับ ไม่สนใจเลยแฮะ ดีละ ต้องยิ้มเข้าไว้ สนใจขึ้นมาบ้างนะใช่ไหมล่ะ จุ๋ย นายจะเข้าแข่งขันคุมาโมโตะจูเนียร์ด้วยหรือเปล่า เฮ้ย เป็นคนที่ไม่มีมนุษยสัมพันธ์เอาซะเลยอ่ะเป็นคนเก่งก็จริงนะแต่เหมือนไม่มีหัวใจเลยแฮะ
Dan Doh ก็เป็นคนแบบไหนล่ะ
ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ
เอ๊ะ
เจ้านั่นมันตีเหล็กได้ถึงขนาดนี้จริงๆเลยเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าจะเก่งแค่ไหนแล้วนะ แต่ว่าไม่อยากจะแพ้คนแบบนั้นจริงๆอ่ะ
ป้ายเขาเขียนว่าการแข่งขันกอล์ฟคุมาโมโตะจูเนียร์
โห ไม่มีที่ให้ฝึกซ้อมเลยฮะ
จริงด้วยนะ เหมือนทะเลช่วงหน้าร้อนยังไงอย่างนั้นเลยอะ
ถ้าการแข่งขันเริ่มแล้วแล้วก็พวกระดับมัธยมต้นจะเริ่มแข่งก่อน ถ้าไม่มีพวกนี้เราค่อยมาฝึกซ้อมกันก็ได้นะ โอเคไหม ฮะ พี่ฮะ
ไม่ใช่พี่ฮะนะยะทั้งที่ทุกคนก็อุตส่าห์ทำข้าวกล่องให้ดันลืมซะได้
อ๋อพ่อก็มาที่นี่ด้วยเหรอฮะ
ไม่เป็นไร เรื่องที่นายเล่นกอล์ฟอยู่น่ะพ่อยังไม่รู้หรอก
เอ๊ะนี่ยังไม่ได้บอกคุณพ่อหรอกเหรอ
เรื่องที่เล่นกอล์ฟก็ยังเก็บเป็นความลับกับคุณพ่ออยู่วะสิยังไม่บอก
ถ้าอย่างนั้นนะฉันกลับก่อนนะ พยายามหน่อยนะ
ทำไมจะต้องเก็บเป็นความลับด้วยเล่า
คือว่าความจริงพ่อฉันไม่ชอบกอล์ฟมาสิ
พวกแกมาสมัครจริงๆเหรอ หรือว่าจะมาเชียร์ใครกันล่ะเนี่ยฮะถ้ามาเชียร์ฉันฉันจะพาเขาไปเที่ยวคลับเฮาส์เอาไหม
พูดอะไรอย่างนั้นเล่าใครจะมาเชียร์แกกันเล่าเถอะไอ้กระจอก เฮ้ย
ฮาซามะริวจิ
เขาชื่อฮาซามะเหรอ เมินเราอีกแล้วไม่สนเลย
ไอ้เคนโกะมาเร็วๆเซ่
Dan Doh มีที่ว่างที่สนามแล้วนะ Dan Doh ช้าทำไมล่ะ
เราจะไปเดี๋ยวนี้ละ เฮ้ยลูกอะไรกันล่ะเนี่ย
Dan Doh
ยูกะ เธอเขียนให้ฉันเหรอไอ้หน้ายิ้มเนี่ย
เออ <laughs> คือว่าตั้งใจจะเขียนที่ลูกบอลของเรา3 คน จะได้รู้ว่าลูกไหนของใครน่ะ
Good idea ถ้าลูกที่ตกอยู่ที่ไหนล่ะก็จะได้รู้ว่าเป็นของเรา แล้วลูกของยูกะล่ะ
ของฉันน่ะเหรออันนี้จ้ะ
ดูท่าทางมันใจดีจังเลยนะโคเฮแล้วลูกของนายล่ะ โอ้ยหน้าเหมือนโคเฮเลยแฮะ
เฮ้ยไม่เหมือนสักหน่อยฮะ
ขณะนี้จะขอเริ่มการแข่งขันกลุ่มที่หนึ่งของนักเรียนระดับประถมแล้วนะครับ
กลุ่มที่สองไปประจำจุดสตาร์ทเอาบะ Dan Doh
ครับ
อิจิงามิจิโร่คุง
ครับ
อิจิงามิจิโร่คุง
ครับ
โอ้ยตีได้ไกลพอๆกับพี่ชายเลยแฮะ วงสวิงของสองพี่น้องได้คล้ายๆกันด้วย
Dan Doh พยายามเข้านะ
เชื่อมือได้เลย
โอ๊ย
จะเล่นรอบต่อไปแล้วแกก็พยายามเข้ากันแล้วกันนะเจ้า Dan Doh
โอ๊ยเจ็บนะ
ส่วนฉันจะเป็นโค้ชให้เด็กผู้หญิงคนนี้เอง
โอ๊ยปล่อยฉันสิ
<laughs> น่าสนุกดีจริงๆเลย
ไม่ต้องฟังเจ้านี่เลยนะ ตอนนี้ให้ตั้งใจเล่นช็อตของตัวเองก็พอ
แย่ละสิ ตอนนี้ร่างกายมันแข็งไปหมดเลย นี่คือลูกกอล์ฟที่ยูกะเขียนให้ Smile Mark
ยิ้มไว้สิ
ใช่ ยิ้มสิ ยิ้มไว้ เอาละนะ ฉันจะไดรฟ์แล้วนะ
อะไรนะ
ในตอนนั้นในใจผมรู้สึกแล้วว่า มีดาวดวงใหม่กำลังจะเกิดขึ้นในวงการกอล์ฟ
目まぐるしく動く雑草をかき分けて自分の力を信じて旅立とう。そうさ、一人一人は小さいかけらでもつなぎ合わせればでかい花になる。 Get away 突き抜けて目指せてっぺんを。海を飛び越え山を飛び越え諦めずに走り続けよう。明日に向かって努力と根性で叫んでやる。負けやしない絶対。 Get what you together.
ในที่สุดก็เริ่มการแข่งแล้วนะ Dan Doh ถึงจะเป็นการแข่งขันครั้งแรกแต่เราก็มาเล่นให้ดีที่สุดกันเถอะเงื่อนไขที่อาจารย์ชินโจตั้งไว้ก็คือตอนที่เล่นกอล์ฟไปถึง9หลุมต้องให้ได้คะแนนน้อยกว่า45แต้มและให้ใช้ไม้ตีได้เพียง3อันเท่านั้นพยายามเข้านะ Dan Doh
Dan Doh ตอนต่อไปตอนการแข่งขันนัดแรก Smile Shot คติประจำครอบครัวอาโอบะกินเยอะๆนอนเยอะๆเล่นเยอะๆครับ